สวัสดีครับ วันนี้สวนอิ่มสุขพามาชม ต้นไม้มงคลอีกชนิดนะครับ นั่นก็คือเสริมบารมีนะครับ ต้นนี้ปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองนะครับแก่ บ้านของเราด้วยนะครับ เพราะชื่อเป็นมงคลนะครับ นั่นก็คือ เสริมบารมีนะครับ ดูลักษณะของต้นนะครับ ปลูกไม้ในกระถางนะครับสวยงาม เป็นไม้ที่ไม่ชอบแดดจัดนะครับ ต้อง ให้อยู่ในที่ ร่มแบบมีแสงแดดส่องแบบลำไรนะครับต้นนี้ เสริมบารมีครับ ลักษณะใบนะครับ เขียว มีรอยขีดขาวนะครับ ด้านหลังก้าน ใบจะเป็นสีขาว สำหรับท่านใดต้องการหาปลูกตอนนี้ก็ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับ เสริมบารมีครับ ปลูกไว้เพื่อประดับบารมีของตัวเองและดูสวยงามนะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ